แม่ที่แดง เราได้เข้าไม้หรือแมว บ่เอาเกลือวานใส่ดังในเรือป่า
บ่เขาเลือดบอกหลายบ่เป็นหยังดอก
มัดคือกัน
จักแล้วบ่มีส่วนมันเนาะ
โอ้ยมาดังบ่เป็นหยังมันสิเป็นหยังเนี่ยนี่มาดังน่ะ ฮะ
บ่ตายบ่ตาย
นี่ตัวนี้ยายเมีย ได้ละ เอามา
เอาส่วนของตัวนี้ดึงมาส่วนน่ะ
มาอัน ขันใส่ดังมันนี่
ขันที่ดังมัน
นี่บ่น้ำข่อยนะบ่
เออตัวนั้นล่ะ
กินเดียว
งัว
คันเอามัดผัดย่านมันอันนั้น
เดี๋ยวใส่ ล็อกเลยบาด
ฮะ
เอาที่อีก ดึงเขา นั่นเอาบาดแทงบาด
มันบ่ทันได้เกี่ยวเด้อเนี่ยน่ะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เกี่ยวจักลบก่อน
เนาะ
เดี๋ยว
คนถึงบ่อยู่เด้
ตัวนี้ยากๆนะจักหน่อยนะครับเนาะอ๋อครับ
เออ
ก็บ่ถือว่าเป็นการทรมานสัตว์นะครับเนาะ
ชึบ เกี่ยวเข้าไม้
มาดูวิธีการนะครับเนาะดูวิธีการว่า
เกี่ยวเข้าไม้รวดบัดนี้
โอ้ยเอาถึงทนแดง
จังใดในการสนสะพาย
กองกันได้บาดนี้ ย้อนมาเจ้าย้อนมาก่อน
การสนเคาวัวนะครับวิธีแบบบ้านๆนะครับเนาะเอาก็บ่ค่อยเคยเห็น
เออ จังซี่ล่ะเตี้ย ได้อ่านแล้วบ่
บอดการบันไดแล้ว
เออเบิ่งเนี่ยจับจังซี่ล่ะแพ้แว่รวด ตัวนั้นล่ะเป็นหยัง
แทงเลย
เนี่ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันเจ็บคันดิ้น เดี๋ยวมันสิเลือดออก
ตัวแม่มันก็หวงลูกนะครับเนาะตัวแม่มันนะครับเนาะ
สนได้บ่
นี่บ่ สนได้สนได้
เนาะ เอาจังซี่ล่ะ
เป็นเหล็กเป็นหยังนะครับเนาะ
หมุนหมุน
เข้าไป มันใหญ่โพด
ปาด
เรียบร้อยไป
เรียบร้อย
ครับเนาะเอาซับนี่แหละครับเนาะเอา
ปล่อยเลยนี่
ปล่อยเด้อ
ดังมัน ดิ้นรวดบัด
นะครับนี่ก็คือสนสะพายนะครับ
ได้ดังแล้วเจ้
ตอนพวกเขาเสือก
ใส่คุณวินเด้
ได้นั่นตัวไม้
คุณเรียนอยู่ต้นไม้
ทั้งสองอ่ะทั้ง นี่ต้องคอ
เอาใส่ใส่นี่
ไปน้ำกัน
เอาใส่บักเหลืองบ่
เลี้ยง
เหลือง มันมากอัน ยังก็แดงแดงยังก็แดง้
โอ นะครับเนาะ
มันลิ้นไฟอยู่ตัวนั้นน่ะโอ้ย
โอ้ยบ่มีเลือดมีอย่างนะครับเนาะง่ายๆนะครับตัวนี้เนาะบ่มีเลือดออกคือตัวนั้นในตัวนี้
แน่นอน ตัวนั้นมันดังดังหนา
โอ้หนังนากระดอน
ตัวนี้ว่ามีเลือดนะครับ
ปากใหญ่เลยเพิ่นน่ะ ใหญ่
ตัวนี้มันผสม
อ๋อขี้แตกแล้วบัดเนี่ยอ๋ออย่าขี้อย่าขี้
บามันในจังนั้นตัวองอาจ
หลานเป็นสาวแล้วอย่าเดี้ยนอย่าเดี้ยน เสือกเอาเข้าตัวยังเป็นสาว นั่นก็เป็นเด็กหญิงอยู่นี่แล้วนี่เป็นนางสาวแล้วบัด
โอ้ย
นางสาวไทย นางงามเพิ่นเด้เนี่ยมียูนิเวิร์สเพิ่นเนี่ยนี่
ครับแต่งตัวให้มันงามสวยๆแล้วบาดสนสะพายสนเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ
มียูนิเวิร์ส
ดูดีดูอาดเลยบัด
ใส่ละเส้นใดเป็นเส้นใดเนาะบัด
มันจะกัดไปหันละ
<laughs> มัดจุ่มเลยบ่
โยละโยโย
ยอยอยอ
อ๋อยามเป็นที่ผลง่ายเนาะบัดเนาะยาม
ว้ายคันได้เสียบดังแล้วจังให้บ่ติงแล้ว
ปานคน
ปานคน
อยู่ละโย เป็นสาวละตัวบาด
ยามนั้นเพิ่นหุ่นมาสั่นยามบ่ทันได้เสียเพิ่น
คนคือกันเจ้ <laughs> อันนี้เสียบแล้วใครเนี่ย อยู่ละโย
งานโพดบ่บุญ
งานอยู่บ่ครับ งานอยู่บ่
ไม่งั้นหรอก
ฮะ
ดีแล้ว
อ่าน
งานมันบ่
โอ้ย
ตัวนี้ย่านหลายก็เสือกเด้โดนไปนี่ตัวนั้นนี่เป็นผ่าตัวนั้นบ่เป็นผ่าเด้
ต้องตึงไว้หน่อยเนาะ
เออ
มัน หลุดเด้ หลุดจากข้อพุ่นแล้วลงมา หมายบ่มีเข้าคือควายเด้
หมาก็มาเบิ่งหมออย่างนี้เบิ่
โอ้ยร่วมกัน
งบ่ย่านหยังเนาะ
ไหลสุด
ร่วมสร้างร่วมกัน
ยังเบิ่งท้ายหมานำได้ไหมล่ะ
มาก็มาจอบนะครับให้กำลังใจ
องคลักษ์ องคลักษ์เอาตนผู้น้อยโพดเด้อ
อะไร
มือปืนยูทูบเบอร์ก็ได้
อยากมันเคยหรอ
เครื่องมันก็บ่มีแล้ว
ไปเอามาแม่อยู่หน้าบ้านพุ่นแล้ว
ไปอยู่น้ำหันมันก็ เพราะมันคนบ้านกับเฮาเนาะ
ยัง
เออพอตึงๆไว้นี่ล่ะพญาชาบ่ต้องดึงแข้งครับ บ่ได้ใส่เสือกเดี๋ยวใส่แถวนมข่อยคือบ่ใหญ่
เรื่องลูกดีแล้วน้มใหญ่
ฮะ หมอนมีเต้า
ม
มีหัวนี่แม่
ีสีเต่าบ่มีสีเต่าบ่
โอ้ยแปดพุ่นแล้ว
เต่าดีบ่ถ้าเต่าดีเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เด้
หมอนข่อย มันมีหัวนมเลย
เขาเบิ่งนมก่อนนะเริ่มแรกนมแม่
มีแต่หัว นมบ่มี
น้อยมันเดือกันดอกเดือตบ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 กันมา มันจะเดือ